สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเล่าไลฟ์ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญของเรานะคะ คือคุณบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยากให้คุณบีมนะคะเล่าประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับวัยเด็กค่ะ ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จมาเป็นคุณบีมได้เนี่ยต้องเจออะไรบ้าง
ค่ะ ดิฉันนะคะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่พร้อมที่จะมีลูก แม่ของฉันไม่เคยไปร่วม กิจกรรมที่โรงเรียนกับฉันเลยสักครั้งหนึ่งเพราะงานยุ่งค่ะ แม่ อาทิตย์หน้าที่โรงเรียนเค้ามีงานวันพ่อ แม่ไปกับหนูหน่อยได้ไหม
เห็นไหมว่าแม่ทำงานอยู่ แล้ว งานที่แม่ให้หนูทำเรียบร้อยยัง การบ้านที่แม่สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อไหรเสร็จยัง กวาดบ้านถูบ้านหนูทำยัง แล้วพ่อหนูอะทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูยังไม่เกิด หนูจะไปเพื่ออะไร ไปแล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหม ทำตัวให้มีประโยชน์กว่านี้ได้ไหมทำให้แม่ภูมิใจบ้างไม่ได้เลยเหรอ ไปทำสิ่งที่แม่ให้ทำให้เสร็จ ไปค่ะ
ชีวิตเด็กวัยรุ่นอย่างฉันนะคะ ก็ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปค่ะ คือฉันมักจะถูกรุมบูลลี่ รุมว่า รุมด่า รุมตราหน้าจากคนอื่นๆ ที่ไม่ได้รู้จักฉันดีพอ ทำให้ทุกครั้งที่ฉันได้รับคำพูดเหล่านั้น ฉันก็กลับมาคิดลบกับตัวเองค่ะ กลับมาคิดแย่กับตัวเอง เอาคำพูดเหล่านั้นมาคิดมาใส่ใจ จนมันทำให้ฉันในวัยนั้นคิดอยากจะฆ่าตัวตาย
นู่นไง อีลูกไม่มีพ่อโอ๊ย เห็นไหมน่ะ อีลูกไม่มีพ่อ ไหนไปแกล้งมันหน่อยสิ
ไม่มีพ่อหรอก
ได้ข่าวว่าหล่อนอะมางานโรงเรียนแบบไม่มีพ่อเหรอ
อุ้ย
บีม อ่ะลูกคนนี้ไปไหนเนี่ย บีม ไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนอีกแล้วนะเนี่ย บีมบีมทำอะไรอะลูก ทำอะไรทำไมหนูทำร้ายตัวเองอย่างนี้ทำไมมีอะไรไม่บอกแม่ หนูทำอะไร หนูคือดวงใจของแม่นะ แม่รักหนูที่สุด มีอะไรเราคุยกันนะลูก รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมลูก
คุณบีมนะคะ ฝากถึงคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่พร้อมนะคะ หรือว่า มีปมด้อยในชีวิตนะคะว่าจะ รับมือยังไงค่ะ
ค่ะดิฉันก็อยากให้กำลังใจครอบครัวที่ พ่อแม่แยกทางกันนะคะแม้ว่าเราไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นๆแต่เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจมอบความรักความอบอุ่นให้แก่กันความรักของครอบครัวนี่แหละค่ะจะทำให้เรารู้สึกไม่ขาดอะไรเลยและอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขค่ะ
รู้ไหม ที่ผ่านมาแม่ขอโทษนะ รู้ไหม